โอ้โห ช่วงนี้ เหยื่อหมักต้นหลิวมาแรงมากค่ะพี่ เนี่ยหนูได้มาทีละ ถุงหนึ่งเนี่ยมัน หกสิบกระปุกเนี่ย วันนี้ส่งสี่รอบแล้วนะคะ นี่จัดเองกับมือไม่ต้องห่วงจัดโปรนะคะสามกระปุกสองร้อยสี่สิบบาทนี่ทุกคนจะได้อย่างนี้เลย แพ็คกล่องอย่างดีนะคะตัวนี้ คุณภาพจัดเต็มมากนะคะกับต้นหลิวเหยื่อหมัก สูตรไม่เหม็นติดมือแต่เหม็นนะคะเหม็นแต่ล้างมือง่ายอ่าล้างออกได้นะคะวิธีใช้ง่ายมากตัวนี้ลูกค้าถามว่าเก็บได้นานแค่ไหนถ้าไม่ได้เปิดใช้จริงๆข้างในเขาเป็นใส่ถุงพลาสติกมัดหนังกระติกไว้ให้นะคะถ้าเรายังไม่ได้ใช้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้แต่ถ้าเกิดเก็บเป็นแบบเป็นเดือนๆอย่างเงี้ยก็ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็แช่ช่องช่องผักไว้ก็ได้นะคะไม่ต้องช่องฟิตนะช่องผักก็พอแต่ว่าใส่ถุงพลาสติกหน่อยกลิ่นมันจะได้ไม่ออกมารบกวน อยู่อย่างเงี้ยไม่มีกลิ่น ถ้ายังไม่เปิดนะคะยังไม่มีกลิ่นนะแต่ถ้าเปิดปุ๊บนี่หืมกลิ่นแบบสะปะลือหึ่มบึ้มมากนะคะ ช่วงนี้น้ำมาแล้วนะคะออกหน้าน้ำนะคะติดไปได้ใช้แน่นอน ลูกค้าถามว่าทำไมถึงจัดเซตสามกระปุกก็ปกติเขาใช้กันน้อยสุดอะค่ะไปทริปนึงอะเขาขนกันเป็นสิบโลนะคะตกปลากดปลาดุกนะคะ เยอะนะตัวนี้ไปเนี่ยไปหมายธรรมชาตินะคะปั้นง่าย ตัวนี้จริงๆแล้วมีวิธีปั้นอยู่ใน YouTube นะคะพิมพ์ได้เลยวิธีปั้นเหยื่อหมักต้นหลิวนะคะ ของไต่ดำนะตัวนี้ไต่ดำเขาคิดค้นขึ้นมาเองเลยนะ ตกสายยูเทโพปลากดนี่อันนี้ปลากดเนี่ยหนูบอกเลยปลาดุกก็ตกได้ปลาดุกคลองนะคะบางคนแบบเอ้ยขี้เกียจพก ขี้เกียจไปหาไส้เดือนใช่ไหม ใช้ได้เหมือนกันนะคะเราก็ใช้น้อยหน่อยเออเอาไม้จิ้มแล้วก็ปั้น ปั้นช่วงตาเบ็ด ปั้นตรงสายเอ็นนะไล่ลงไปจนถึงก้านตาเบ็ดนะคะอย่าไปปั้นปิดตาเบ็ดนะเวลาวัดมันจะไม่ค่อยติดนี่สามกระปุกสองร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นส่งกันจริงจังมากนะคะนี่แพ็คกันเองกับมือนี่วันนี้หนูแพ็คสี่รอบแล้วก็รอบละยี่สิบกล่องกล่องละกล่องหนึ่งมันสามกระปุก จริงๆมีสั่งเยอะกว่านี้ด้วยนะคะคนที่สั่งสิบกระปุกยี่สิบกระปุกสามสิบกระปุกก็มีอันนั้นเดี๋ยวให้น้องอีกคนหนึ่งแพ็คนะคะพลังงานหนูไม่พอโอเคเดี๋ยวนี้เราจัดเซตเล็กกันก่อนวันนี้ก็ส่งของกันปกตินะคะร้านหทัยฟิชชิ่งสุขุมวิทแปดสิบห้าส่งของกันทุกวัน ส่วนใหญ่ไม่เคยมีใครเขาเก็บเกินสามเดือนเนี่ยเขาใช้กันหมดอยู่แล้วสามกระปุกนะคะ ไปทริปนึงนี่ถ้าไปกันหลายๆคนเนี่ยหนูแนะนำนะถ้าไปกันห้าหกคนเนี่ยแนะนำให้ติดไปสักสามเซตคือประมาณสิบกระปุกนะคะมันคุ้มถ้าเวลาคุณได้ปลาแบบเยอะๆมันคุ้มไปทั้งทีเอาให้เต็มนะคะเอาให้เต็มนี่กับเหยื่อหมักต้นหลิว นี่ก็มัดจุกแพ็คให้กับมือนะคะ วันนี้ลูกลูกน้องขาดสองคนก็ช่วยกันแพ็คนะคะ ส่งถึงแน่นอน โอนเงินปุ๊บส่งเลยนะคะ เราส่งของจันทร์ถึงศุกร์ทุกวันไม่เกินสองวันก็ได้ของแล้วทันใช้แน่นอน ใครที่วางแผนจะออกน้ำแดง หลังช่วงเนี่ยสิ้นเอ่อสิ้นสิ้นเดือนเนี้ย รีบจัดนะจ๊ะ มันจะหมดแล้วนะ โอเค กับเหยื่อหมักต้นหลิวของดีต้องของต้นหลิวนะคะ โดยไต่ดำนะคะ คิดค้นสูตรโดยไต่ดำนะคะ จริงๆมันใช้ดีแหละ ก็เลยอยากแนะนำให้ลูกค้าใช้กัน ไม่ใช่อะไรหรอก กระปุกหนึ่งหกสิบบาทนะคะ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส แยก หกสิบบาทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหนูบอกเลยส่งเป็นเซตถูกกว่านะคะ สามกระปุก สองร้อยสี่สิบบาท พร้อมส่ง อี เอ็ม เอส ให้นะคะ ถึงหน้าบ้านเลย โอนเงินก่อนส่งเท่านั้น ถ้าไม่ดีจริง เขาไม่สั่งกันทีนึงเป็นสิบกระปุก ยี่สิบกระปุก สามสิบกระปุก จริงๆนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะหาว่าโฆษณาเกินจริง เพราะว่าแม่ค้าก็ใช้อยู่ เวลาติดไปก็ อีกนิดนึง พริกเล็กๆน้อยๆเนี่ย อยู่อย่างเงี้ยไม่เหม็น แฟนไม่รู้ว่าจะไปตกปลาอย่างเงี้ย จับเงี้ยไม่เหม็นนะคะ แต่เปิดแล้วปิดให้แน่น ข้างในมันจะเป็นถุงพลาสติก มัดหนังกระติก ปิดให้แน่นนะคะ แต่จะไม่รู้ ล้างมือออกได้นะคะ เวลาเราจะใช้ อ่า ไปถึงแล้วจะใช้แวะเซเว่นนิดนึง ร้านชำก็ได้ ซื้อ น้ำแข็ง ยูนิคอะถุงหนึ่งแล้ว